ตำข้าวปุ้นนี่แล้ว <laughs> ตำข้าวปุ้นเสื้อสบายนางพี่น้องมันอยู่เรนูคนขันทดสอบ เนี่ย คือเก่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพอกับหนุ่มภูไทการช่างเรณูนครคือเก่าครับพี่น้องครับ มาวันนี้หนุ่มภูไทพามากิน น้องเอ้ย ตำข้าวปุ้นนี่แล้ว <laughs> ตำข้าวปุ้นเสื้อสบายนางพี่น้องมาเนี่ย โอ้สบายนางสบายนาง ผ้าขี้ริ้วสบายนางผักกับผักแก้มก็ผักเน่าผักขาคือเก่าครับผักเน่าผักขาครับ เน่าผักเน่ากำลังป่งพี่น้องเอ้ยตอนนี้ บริการผักเน่าผักขาข้าวปุ้นนี่พี่น้อง ข้าวปุ้นนี่เป็นข้าวปุ้นเข้าเลย ซื้อมาหวานข้าวปุ้นเขาโอ้เส้นเหนียวนึบเลยครับเพื่อนเอาข้าวเอ็ดโดยเฉพาะเลยครับนะครับ อยู่เรนูเพิ่นขันสดๆซื้อมา ลองเอามากินแล้วเบิ่งแล้วเมื่อวานนี้เหนียวคักคักครับข้าวปุ้นเพิ่นเพิ่นเอาข้าวเอ็ดเลยครับไม่ได้ใส่แป้งใส่ข้าวอย่างเดียวเลย มีในโฆษณาด้วยครับมันเนี่ย มันแซ่บครับ ทำให้สบายนั่ง หันลงมาทางถงพี่น้องเลยหันหักมาพี่กงมะนาวน้อย อืมมะนาวหยอดคักเหมือน มะละคือเก่า ชูมือไม่ได้หรอพี่น้อง อืม พอขี้ริ้วกันเลยกรึบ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 หือ อืม ในการมาขี้ริ้วเนี่ยกรอบคักกรึบกรึบแต่ก่อนมันหยาบเนี่ย ข้าวปุ้นเส้นเหนียวนึบเลยครับเหนียวคัก ใช้มือเลยพี่น้อง แรกกันโน่ พักเน่ากินน้ำไปแล้วกันโน่เพื่อน อืม ขี้เกียจก็เยอะนำว่า ละคือเก่า อืม นกเขาโคขี้กระตือมาเนี่ย สมัยนั่งก็ได้การอยู่มันนี้มันกรุบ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 อยู่ ขี้เกียจเยอะนะบ่ อืม นี่มากรอบ โอ้สวดตวดกดตวดคือเก่าไปน้องเอ้ย ข้าวปุ้นเส้นอ้อ เหนียวนึบเลยครับ ถ้าข้าวปุ้นถ้าเป็นเส้นแป้งธรรมดามันจะไม่เหนียวครับไปเลย อืม เจอกับมะระขมๆในการให้เก้า เนาะ อืม สบายนางกรุบๆขนาด อืม ติดแห้วครับ เพราะว่าจับเพื่อนของเฮาแท้เหรอจับนกจับกล้นกล้นกล้นอยู่มันยำน้ำเหมือนพี่น้องอะ ลูกหินกำลังทำงานอยู่ อืม อืมน่าการ เกือบหมด สองมือเลย สองมือลงมาเศร้าเลย แคบๆไปก่อน น้ำตักบากก่อน โอ้ได้การพี่น้องเลย แซ่บข้าวปุ้นเส้นข้าวปุ้นกันเหนียวคัก ช่วยกับพวกเราห้องไป ปะอันนี้ไม่ใช่ว่าสิตื่นเช้ามาฮ่าเสือรถปัดกุ๊บ <laughs> เอ้าหนุ่มไทยคือเก่าครับพี่น้องครับป้าไปลูกอยู่บ้านเป็นว่านอยู่สวนคือเก่าครับเบื้องคลิปหนุ่มไทยจบแล้วก็ โอ้คืออิ่มคักเลยว่ะ เอาเอาเอานอมันเบิดสะก้อนซะ <laughs> คือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มไทยก็ขอฝากไปลูกอยู่บ้านเป็นว่านอยู่สวนคือเก่าครับเบื้องคลิปหนุ่มไทยจบแล้วก็ความเจ็บยาใดความใครยามีครับสุขกับหังครับลำรวยลำรวยสู้คุณสุคนครับหนุ่มไทยกล่าวคำว่าสวัสดีครับ